สวัสดีครับนะฮะคลิปนี้นะครับคนที่อยากนะครับอยากจะปลูกว่านนะครับเพื่อเรียกโชคลาภเงินทองหน้าที่การงานการเงิน นะครับให้มั่งคั่งมั่งมีนะครับเสริมบารมีทางด้านนะครับคนที่ทำมาหากินนะครับอยากจะปลูกว่านอยากหันมาลองปลูกว่านมงคลนะครับที่เกี่ยวกับสายพุทธคุณนะครับเรียกได้ว่าเป็นว่านสายพุทธคุณนะครับ ช่วยให้ทำมาค้าขายดีนะครับเป็นสิริมงคลให้คนเมตตารักใครนะครับนำพาโชคลาภเข้าหานะครับ คลิปนี้นะครับผมเลยมาแนะนำนะครับว่านสองชนิดนี้นะครับมีคนนะครับอยากให้นะครับทำคลิปนะครับเกี่ยวกับนะครับว่าน ชนิดไหนนะครับที่เหมาะกับคนทำมาค้าขายปลูกแล้วมีโชคลาภนะครับเงินทองเข้าหานะครับเป็นสิริมงคลแก่ร้านค้าร้านขายนะครับ เลยนะครับจัดสองว่านนะครับมาให้ชมกันวันนี้นะครับนะฮะเรื่องราวที่จะพูดต่อไปนี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับใครที่ไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะครับนะฮะจากประสบการณ์จริงๆเลยนะครับที่ผมเจอมากับตัวนะครับ ในการปลูกว่านเลี้ยงว่านมงคลเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ปลูกเหมือนต้นไม้ธรรมดานะครับไม่ได้รดน้ำแล้วก็ ใส่ปุ๋ยดูแลแค่นั้นนะครับมันต้องมีฤกษ์ยามในการปลูกนะครับมีคาถาบูชานะครับในการ สวดนะครับในการว่ากล่าวนะครับในการ ที่จะขอโชคขอลาภนะครับจากต้นไม้เหล่านี้นะครับต้องเรียกได้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นนะครับ ต้นว่านที่มีพุทธคุณนะครับเป็นต้นไม้ที่มีพุทธคุณนะครับอย่างไม้แย่ๆนะครับขึ้นชื่อว่าทางโชคลาภ เมตตามหานิยมนะครับอย่างลูกไก่ทองนะครับ ดูดเงินดูดทองนะครับทางสายเมตตามหานิยม นะครับ อันนี้นะครับจากประสบการณ์ตรงนะครับเดี๋ยวผมจะ ขอตอบคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับที่ เม้นต์มาในคลิปผมนะครับ อันนี้นะครับอาจจะฟังดูแล้วมันเหมือนจะนะครับ ถามแบบนะครับถามแบบเขาก็ถามแบบตรงๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะตอบแบบตรงๆเลยนะครับ ตั้งแต่คุณปลูกว่านเลี้ยงว่านมาเนี่ยนะฮะนะครับถ้าวันนี้นะครับผมไม่มีโชคลาภนะครับหรือไม่มีความสำเร็จให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับนะว่าสิ่งที่ได้มามันเกิดจากบารมีที่เราปลูก นะครับนะฮะ สิ่งที่เราศรัทธานะครับมันถึงนำพาโชคลาภปาฏิหาริย์นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานเงินทองในหลั่งไหลเข้าหานะครับตัวผู้ปลูกดียิ่งนักนะครับ สิ่งที่จะให้ดูต่อไปนี้นะครับไม่ได้ต้องการที่จะมีเจตนานะครับอวดรวยแต่อย่างใดนะครับแต่นะครับผมเชื่อมั่นมาตลอดว่านะครับว่านที่มีพุทธคุณเหล่านี้นะครับช่วยนะครับเสริมอำนาจวาสนาบารมีทางด้านการงานการเงินนะครับทำให้ชีวิตคุณนั้น ดียิ่งขึ้นนะครับ จากผมที่ไม่เคยมีอะไรนะครับหันมาปลูกว่านเลี้ยงว่านมงคลนะครับ นะฮะแล้วก็นะครับศรัทธาในสิ่งเหล่านี้นะครับ นะฮะ จาก เป็นคนที่ ต้องใช้คำว่ายากไร้เลยนะครับ ยากลำบากชีวิตนี่ลำบากมากนะครับเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ ห้าปีที่แล้วนะครับ จนมานะครับ ทำมาค้าขายนะครับทำธุรกิจนะครับ ก็ได้ปลูกว่านมงคลเหล่านี้นะครับ แต่ก็มีโชคลาภนะครับช่วยให้เรานะฮะมีเงินหมุนมาทำธุรกิจอยู่ตลอดนะครับเหมือนธุรกิจจะติดติดขัดขัดนะครับแต่ก็มีเรื่องราวดีๆนะครับในบนความโชคร้ายยังมีเรื่องราวดีๆเข้ามาช่วยนะครับเหมือนนะครับ เหมือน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 อ่ารอดตายอย่างปาฏิหาริย์นะครับอ่านะฮะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับอันนี้คือพูดจากใจจริงเลยนะครับนะฮะ ผมนะครับปลูกว่านเหล่านี้เพื่อความศรัทธาและก็นะครับอยากจะบอกต่อกับคนที่เขานะครับอยากจะบูชาและได้สิ่งเหล่านี้จริงๆนะครับวันนี้นะครับผมจะมาตอบคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ว่าผมนั้นนะครับคุณมาบอกว่านะครับ ปล่อยว่านมงคลเหล่านี้นะฮะตัวคุณเนี่ยนะฮะ สำเร็จแล้วหรือยังมีแล้วหรือยังนะครับคุณถึงกล้าพูดว่านะว่านเหล่านี้นะนะครับมีพุทธคุณและช่วยคุณนะครับหนุนดวงชะตาคุณให้มั่งมีตัวคุณนั้นมีแล้วหรือยังเดี๋ยวผมจะให้ดูแค่ส่วนน้อยต้องใช้คำว่าส่วนน้อยนะครับ นี่นี่ครับ สิ่งที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้ไม่มีเจตนาที่จะอวดรวยใดๆนะครับนะฮะ เป็นเพราะพุทธคุณว่านเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ได้มาจากทางโชคลาภจากทางธุรกิจการงานนะครับที่ถาโถมเข้ามานะครับต้องบอกว่างานเยอะมากตลอดทั้งปีนะครับผมนะฮะ ได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไว้ใจให้ทำงานต่างๆนะครับได้ มีโชคลาภเข้าหานะครับไม่ขาดสายนะครับ เปิดทำธุรกิจงานใดก็ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับเป็นเพราะว่านมงคลเหล่านี้นะครับที่ผมศรัทธานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์ของผมนะครับ ผมซื้อสดทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เกือบ สองแสน นะครับ Limited Edition นะครับ ตัวนี้นะครับ เกือบ สองแสน เหมือนกันนะครับผมซื้อต่อเขานะครับตัวนั้นเหมือนกันเกือบแสน อาร์ สิบห้า หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ Forza สามห้าศูนย์ ตัว Limited Edition นะครับเป็นตัวท็อปนะครับที่มีฟังก์ชัน นะครับ control ด้วยแอปพลิเคชันนำทางสั่งการด้วยเสียง นะครับนี่ฮะ ยังไม่รวมของแต่งนะครับ แค่รถนี่ เกินครึ่งล้านผมบอกเลยนะครับนะนี่แล้วก็รถรถยนต์ของผมอีกแต่งทุกคัน บอกว่าแต่งทุกคัน นะครับนี่คือรถสมัยก่อนที่ผมขี่ คิดดูเอานะครับเมื่อ เจ็ดปีห้าปีที่แล้วเนี่ยฮะผมใช้ชีวิต ลำบากแค่ไหนนะครับ เนี่ย จนผมเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งเหล่านี้นะครับจนนะครับมีโอกาสนะครับ ได้ ทำงานเต็มที่และก็ได้ มีดวงที่ดีขึ้นนะครับกว่าคนอื่นนะครับทำการใดก็มีชัยชนะกว่าคนอื่นนะครับเนี่ยผมตอบคำถามให้คุณแล้วนะครับ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับที่คอมเมนต์มานะครับ อ่านะครับบางคนโทรมาขำนะครับว่ามันใช่เลยนะครับอ่าปลูกแล้วมันดีจริงเหรอนะครับเขาเป็นแค่ต้นไม้ธรรมดานะครับอันนี้ผมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลผมต้องบอกงี้นะครับผมศรัทธาในสิ่งเหล่านี้ผมเลยอยากจะมาบอกต่อสิ่งดีๆนะครับสิ่งที่เป็นสิริมงคลปลูกแล้วนะครับนำไปปลูกแล้วไปเลี้ยงแล้วนะครับ ทำให้ชีวิตเรานั้นนะครับดียิ่งขึ้นนะครับมีแต่เรื่องราวดีๆเข้าหานะครับ นี่คือว่านลูกไก่ทองนะครับเสริมอำนาจเงินทองดูดเงินดูดทองนะครับนี่คือไม้แหย่แย้หรือว่านเทวบุตรเสริมดวงชะตาบารมีทั้งหน้าที่การงานการเงินนะครับอ่าตัวนี้นะครับ เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมอีกด้วยนะครับ สองว่านชนิดนี้นะครับที่ผมมาแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เน้นอะไรนะครับ ย้ำนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะมาอวดรวยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ผมแค่ตอบคำถามนะครับแล้วก็ทำให้ดูนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามอีกนะครับ ถ้าถามอีกเดี๋ยวผมจะให้ดูเยอะกว่านี้นะครับนะฮะ นี่แค่บางส่วนนะครับบางส่วนนะครับ นะฮะ เอาละครับนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนที่นะครับอยากจะเอาไปปลูกไปเลี้ยงนะครับพลิกดวงชะตาพลิกชีวิตให้ดียิ่งขึ้นนะครับบางคนมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วอยากจะหาสิ่งที่เป็นสิริมงคลนี่นะฮะ ไปปลูกไปเลี้ยงนะครับเพื่อนะครับ ชีวิตนั้นจะดีขึ้นนะครับหน้าที่การงานการเงินนั้นจะดีขึ้นนะครับ เหมือนอย่างผมนะครับต้องบอกว่านะครับ นี่คือประสบการณ์ตรงจากตัวผมนะครับและก็อีกลูกค้าอีกประมาณหลายๆท่านนะครับที่เขามีหน้าที่การงานที่หลั่งไหลเข้าหา นะครับนะฮะ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับใครที่สนใจอยากจะบูชาไม้แย่ๆและลูกว่านลูกไก่ทองเดี๋ยวเอาให้ชุดนี้เลยนะครับใครอุตส่าห์ดูคลิปผมจนจบเนี่ยผมให้ ชุดนี้เลยนะครับห้าร้อยห้าสิบบาท นะครับรวมส่ง นะครับ ให้ไปสองสองอย่างเลยนะครับ ลูกไก่ทองหนึ่งไม้แย่ๆหนึ่งนะครับ ห้าห้าศูนย์รวมส่งพร้อมชำระเงินปลายทางได้เลยครับนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมขอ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 บคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ